น่ากลัวกว่าที่คิดอาจารย์ไพศาลเผยโลกวิญญาณเป็นอย่างไรสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านไลสาระชาแนลในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับกัลยาณมิตรที่เคารพโลกวิญญาณคือโลกหลังความตายในวันที่ 15 ธันวาคม 2524 เป็นต้นมาครูบาคันธากับพญาพิงคราชก็มารับกายทิพย์ของไพศาลแสนชัยท่องเที่ยวไปในโลกหน้าหรือโลกวิญญาณเป็นประจำจะมีเว้นบ้างเป็นบางโอกาสการไปก็ไปในลักษณะปิวไปอย่างไร้น้ำหนักโดยไพศาลเองไม่รู้ทิศทางที่ไป ว่าจะไปแห่งหนตำบลใดไปถึงจุดหมายที่ไหนท่านทั้งสองต้องการจะให้ดูหรือพบปะวิญญาณใดก็จะหยุดณที่แห่งนั้นเพื่อให้ไพศาลได้ดูสถานที่หรือพบปะพูดคุยกับวิญญาณที่มารอคอยพบอยู่ณสถานที่ไพศาลได้พบแบ่งออกเป็นสองอย่างคือที่ร้อนและที่เย็นมีตั้งแต่ร้อนน้อยหมู่คนตายจากโลกมนุษย์ที่มาอยู่ณที่แห่งนี้ต่างก็นั่งจับเจ้าหน้าแสดงความเป็นทุกข์แม้ตัวไพศาลเองเมื่อเข้ามาสถานที่แห่งนี้ก็รู้สึกร้อนเหมือนอยู่กลางแดดจัดๆในฤดูร้อนไม่มีร่มเงาใดๆที่ร้อนมากขึ้นกว่านี้ก็อยู่อีกเขตหนึ่งก็ไม่รู้ว่าห่างกันแค่ไหนอยู่ทิศทางใดในที่ที่ร้อนที่สุดตัวไพศาลเองก็เข้าไปไม่ได้ได้แต่ยืนรออยู่บริเวณรอบๆบริเวณบรรดาวิญญาณที่อยู่ในที่นั้นต่างก็กระวนกระวายส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนไม่ขาดสายจะมีการสงบเป็นครั้งคราวและพระสุปฏิปันโนในโลกมนุษย์ได้แผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายจะบังเกิดหมอกคลึมปกคลุมในที่ร้อนทำให้ลดความร้อนแรงลงบรรดาสัตว์นรกที่อยู่ในที่นั้นจะได้รับความสุขความสบายชั่วคราวพอพระสุปฏิปันโนผู้มีบารมีเช่นนี้ยังคงมีอยู่หลายองค์ในโลกมนุษย์ตามรายชื่อครูบาคันธาอธิบายให้ฟังว่าบรรดาวิญญาณที่อยู่ในเขตนี้ถ้าทนไม่ได้ก็จะหลบลงไปอยู่ในโลกมนุษย์แต่ก็มาอยู่ได้เพียงชั่วครู่ก็ต้องกลับมายังที่เดิมน่าสังเกตว่าที่ร้อนเหล่านี้ ไม่มีผู้คุมแต่วิญญาณที่อยู่นั้นก็ไม่อาจเล็ดลอดออกไปได้วิญญาณที่ร้อนบางวิญญาณก็มีโอกาสเล่าความเป็นมาของตนเองให้ไพศาลฟังและขอร้องให้ไปบอกลูกหลานญาติพี่น้องให้ช่วยเหลือโดยทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ครูบาคันธาชี้แจงว่าในที่ร้อนมากนั้นวิญญาณเหล่านั้นไม่อาจรับกุศลผลบุญที่บรรดาญาติอุทิศให้ได้ต้องใช้กรรมให้หมดก่อนถึงจะพ้นจากที่ร้อนและจะได้รับบุญกุศลที่ญาติพี่น้องอุทิศให้ภายหลังกัลยาณมิตรทุกท่านอาจารย์ไพศาลแนะทำไมจึงต้องขึ้นอยู่กับเบื้องบนกฎของโลกทิพย์วัตถุประสงค์ที่สำคัญของโลกทิพย์ประการหนึ่งก็คือต้องการช่วยเหลือเหล่าวิญญาณที่กำลังได้รับความทุกข์ทรมานคือตกอยู่ในอบายภูมิที่ร้อนอันเนื่องมาจากในขณะที่มนุษย์นั้นได้ถูกโลกามิตรหรือกิเลสครอบงำทำให้ไม่ค่อยได้ทำบุญเพราะมีหน้าที่การงานรัดตัวหลงยศหลงตำแหน่งไม่สนใจ ในเรื่องบาปบุญกรรมเวรการเวียนว่ายตายเกิดเห็นว่าเป็นสิ่งเหลวไหลวิญญาณเหล่านี้ต่างก็รอคอยคณะของอาจารย์ไพศาลอันประกอบด้วยครูบาคันธาท่านพญาพิงคราชและอาจารย์ไพศาลเพื่อต้องการบอกข่าวคราวไปยังญาติพี่น้องที่มีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ให้ช่วยเหลือโดยการทำบุญตามที่วิญญาณเหล่านั้นต้องการเพื่อจะได้พ้นจากอบายภูมิหรือที่ร้อนนอกจากนี้ยังมีวิญญาณของผู้เฝ้ารอกองบุญกองกุศล อีกเป็นจำนวนมากที่ต่างรอคอยคณะอาจารย์ไพศาลเพื่อนำข่าวคราวไปบอกกล่าวแก่เจ้าของส่วนบุญกุศลในโลกมนุษย์ซึ่งกำลังจะได้รับอุบัติเหตุหรือเสียชีวิตได้วิญญาณต่างๆดังที่กล่าวมานั้นจะได้รับการจัดลำดับตามความจำเป็นจากโลกทิพย์ไว้แล้วดังนั้นอาจารย์ไพศาลจึงไม่สามารถนิมิตความต้องการของตนเองหรือของผู้อื่นได้แต่จะต้องเป็นไปตามเบื้องบนได้กำหนดมาโดยครูบาคันธาและท่านพญาพิงคราชจะเป็นผู้นำพากายทิพย์ของอาจารย์ไพศาลไปพบกับวิญญาณต่างๆเหล่านั้นกัลยาณมิตรทุกท่านครับทำอย่างไรจึงมีคุณสมบัติที่จะได้รับการพิจารณาการนิมิตเป็นกรณีพิเศษด้วยพลังแห่งความเมตตากรุณาของครูบาคันธาคันธาโร ท่านพญาพิงคราชและอาจารย์ไพศาลทางโลกทิพย์ได้เปิดโอกาสให้มีการนิมิตเป็นกรณีพิเศษขึ้นเพื่อต้องการช่วยเหลือเหล่ามนุษย์ที่กำลังได้รับความเดือดร้อนโดยนิมิตจะมีในกรณีพิเศษในวันพระเท่านั้นส่วนบุคคลที่ได้รับการนิมิตเป็นกรณีพิเศษนั้นอย่างน้อยต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ 1. เป็นเรื่องสำคัญหรือเรื่องด่วนในกรณีเช่นนี้บุคคลผู้นั้นหรือญาติพี่น้องอาจจะได้รับอุบัติเหตุอย่างกระทันหันป่วยหนักป่วยมานานรักษาไม่หายครอบครัวมีปัญหาอย่างรุนแรงธุรกิจกำลังล้มละลายเป็นต้น 2. มีศรัทธามีความเลื่อมใสอย่างแรงกล้าในพระพุทธศาสนาเชื่อในคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโลกนี้มีจริงโลกหน้ามีจริงบุญบาปมีจริงนรกสวรรค์มีจริงการเวียนว่ายตายเกิดมีจริงเชื่อในมรรคผลนิพพานมีจริง 3. มีความจริงใจเป็นผู้มีสัจจะมีความรู้สึกสำนึกผิดกับตัวกับใจเท่าที่จะทำได้ด้วยการลงมือปฏิบัติด้วยตนเองและอธิษฐานจิตด้วยความจริงใจต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงกัลยาณมิตรทุกท่านครับบุคคลใดที่มีคุณสมบัติดังกล่าวมานี้ข้อใดข้อหนึ่งหรือทั้งหมดก็มีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือหรือได้รับการนิมิตจากอาจารย์ไพศาลส่วนใครจะได้รับการนิมิตก่อนหรือหลังเร็วหรือช้านั้นก็ขึ้นอยู่กับบุญกุศลของบุคคลนั้นอีกทีหนึ่งอาจารย์ไพศาลยังได้กรุณาแนะนำอีกว่าจงหมั่นสร้างความดีทำบุญทำทานรักษาศีลภาวนาอยู่เสมอโดยเฉพาะการทำบุญกับพระสุปฏิปันโน และการทำความดีนั้นไม่ใช่ทำแค่วันสองวันเท่านั้นหากแต่จะต้องทำไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอการปฏิบัติได้เช่นนี้แม้เทพเทวดาก็ยังอนุโมทนาด้วยและถึงแม้โชคชะตาถึงคราวเคราะห์หามยามร้ายก็สามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ที่เบาก็จะถูกอำนาจแห่งบุญกุศลบดบังเสียนอกจากนี้ยังจะทำให้เกิดสิริมงคลขึ้นกับตนเองและครอบครัวอีกด้วยและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไป เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้เจริญในบุญ ขอพระคุณสวัสดีครับ